ภาพไฟป่าที่ลุกลามบริเวณผืนป่าขุนห้วยห้อมและดอยหัวหมด บ้านแม่ปะแพะ ตำบลแม่ปะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าแม่วะ และราษฎรจิตอาสากระจายกำลังเข้าไปดับไฟไหม้และทำแนวกันไฟนานกว่า 5 ชั่วโมง ถึงควบคุมไฟได้สำเร็จค่ะ พื้นที่ป่าจุดนี้เสียหายไปกว่า 30 ไร่ สาเหตุก็ยังคงเป็นการเผาเพื่อล่าสัตว์และหาของป่าอยู่ ส่วนที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการประชุมซักซ้อมการจัดทำงบประมาณรายจ่ายงบกลางนำร่องเป็นแห่งแรกของประเทศในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันสำหรับโครงการภายใต้งบประมาณรายจ่ายงบกลางต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 พฤษภาคมจะมีอยู่ 2 โครงการนะคะก็คือ 1 โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 อย่างมีส่วนร่วมภายใต้บริบทพื้นที่ 69 ล้านบาท อาทิการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าเชิงรุกแบบบูรณาการสนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าในช่วงเผชิญเหตุ 2 ก็คือโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โครงการนี้จะมีวงเงิน 60 ล้านบาทจะมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 120 แห่งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากไฟป่าฝุ่นควันไม่รวมถึงงบในการดูแลสุขภาพนะคะ ซึ่งแต่ละอปท.สามารถใช้งบปกติของตัวเองไม่สามารถเอาไปจัดซื้อครุภัณฑ์ได้แต่ว่าจะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในรูปแบบของค่าใช้สอนในการอบรมให้ความรู้ทักษะการดับไฟป่าผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ค่าเบี้ยเลี้ยงเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าตั้งแต่วันที่ 22 เมษายนวันละ 240 บาทตามการปฏิบัติจริงนอกจากนี้ยังนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ดับไฟป่าอย่างเช่นไม้ตบลาโคถังน้ำหน้ากากกันไฟชุดลาดตระเวนและค่าน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะทำได้จนถึง 31 พฤษภาคมค่ะ